เฮ้ยไอ้นายเฮียหมดปะวะเออยัง
ไม่หมดไม่หมดไม่หมดผมกอกลับมา
อันนี้ลำระเบิด
หาอยู่ไง หาอยู่งูเหรอ
จำไม่ได้ว่ะเฮ้ย เฮ้ยสวยยังเลย เฮ้ยไอ้นายเฮียหมดปะวะเออยัง
ไม่หมดไม่หมดไม่หมดผมกอกลับมา เฮ้ยวิ่งเข้าป่าว่ะ
เฮ้ย ดี ไม่เห็นเลย โอ้ยไอ้เหี้ยเบ็ดทำเองอะเนี่ย เบ็ดเบอร์สามเบอร์สามอะ28 288